ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งท่านหนึ่งนะครับวันนี้ท่านเอารถ ตู้ดีเซลนะครับมาติดแก๊สกับทางใหญ่ยนต์จูนนิ่งเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อลุงต๊อดครับ
ครับผมมาจากไหน
มาจากชะอำเพชรบุรีครับ
อ๋อมาจากเพชรบุรีเลยนะฮะชายทะเล
ครับผม
ครับผมวันนี้เอารถติดอะไรมาติดตั้งแก๊สกับทางใหญ่ยนต์ครับ
เอารถดีเซลมาติดตั้งครับ
รถรถอะไรฮะรถตู้
รถตู้ดีเซลเครื่อง
ครับที่ครับที่เขาเรียกว่าหัวจรวดนะฮะ
ครับผม
แต่แต่อันนี้ไม่ใช่เครื่องเดิมแล้วสิ
ไม่ใช่ฮะ
ครับผมวางเครื่องอะไรมาฮะจำได้ไหมครับ
เค แซด วันครับ
เค แซด วัน เกียร์ออโต้
ครับผม
ครับผม ทราบข่าวยังไงฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่มีการติดแก๊สกับทางเครื่องยนต์ดีเซล
เพื่อนบอกมาแล้วก็ผมก็ค้นคว้าเอาในทูบูครับ
ดู YouTube
ครับ
นะฮะก็คือมีคนบอกมาด้วยละฮะได้ได้ยินข่าวก็ไปค้นต่ออีกทีหนึ่งว่าใน YouTube ว่าเป็นยังไงครับผมแล้วก็ตัดสินใจที่มาติดตั้งแก๊สรถคันนี้ก่อนติดตั้งนะฮะว่าได้ได้กี่กิโลลิตรทดสอบไหมครับ
ประมาณเจ็ดกิโลเอ้ยเจ็ดกิโลลิตรครับ
รถตัวนี้นะฮะเดิมๆผู้โดยสารหนึ่งสองคนกับพร้อมกับคน test เนี่ยนะฮะ ได้เจ็ดกิโลลิตรติดตั้งแล้วได้เท่าไหร่ครับ
สิบห้าขึ้นครับ
สิบห้ากว่า แสดงว่าสิบห้า สิบห้ากิโลแล้วยังเหลือน้ำมันอยู่ในกระป๋องหน่อยๆ
ครับผม
ครับผม จากเดิมเจ็ดกิโลลิตรเป็นสิบห้ากิโลลิตรคิดคร่าวๆเจ็ดกิโลก็สี่บาทเดิมสี่บาท เหลือเป็นสิบห้าก็น้ำมันกิโลละสองบาทแก๊สอีกประมาณเอ่อห้าสิบตังค์ก็สองบาทห้าสิบ เอ่อพอใจไหมฮะกับสถิติที่ได้ทดสอบไป
พอใจครับ
ครับผมแล้วได้ได้ขับเองไหมฮะตอนที่ติดตั้งแล้วขับเองแล้วรู้สึกยังไงมันมันเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะ
มันมันแรงขึ้นนะครับ
อ๋อมันแรงขึ้นด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็เอ่อพวกความร้อนอะไรต่างๆเข็มความร้อนมีกด
ก็ปกติฮะ
เหมือนเดิม
ครับผม
ครับผมแต่ได้แรงแรงขึ้น แรงขึ้นประหยัดขึ้นนิดหน่อย นะครับผมเอ่อเห็นถือขวดน้ำมันทำอะไรฮะวันอันนี้น้ำมันพืชใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
เอาลองเติมแทน ดีเซลฮะ
อ๋อได้มีการทดสอบใช้น้ำมันพืชขวดนี้ด้วยเติมนะครับแล้วมันวิ่งแล้วมันเป็นยังไงฮะทดสอบแล้วเป็นยังไง
ก็เหมือนกับดีเซลทั่วไป
เหมือนกับดีเซลทั่วไป ครับผมก็คือมันใช้ทดแทนได้เอาว่างั้นนะครับแล้วก็แต่ว่าโอเคตอนนี้ใช้งานอาจจะคงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันแพงกว่าใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าไปข้างนอก ไม่มีน้ำมันดีเซล ซื้อไอ้นี่เติมได้มั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าขับแล้วมันเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
อยู่ประมาณสิบสามกิโลลิตร
อ๋อลิตรอันนี้ได้สามสิบสาม
ยังเหลือยังเหลือ
เหลืออีกหน่อยหนึ่งได้สิบสามกิโลอ๋อก็ถือว่าใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซลอาจจะลดน้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่า
ครับผม ครับผม
จุดประสงค์ก็คือว่าให้มันทดหรือว่าทดแทนได้
ครับ
ครับผมสุดท้ายฝากถึงลูกค้าที่ดู YouTube อยู่นะฮะว่าเป็นยังไงสมควรไหมกับการเอารถยนต์ดีเซลมาติดตั้งเพื่อความประหยัดกับทางใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับฝากนิดนึง
ผมคิดว่าคุ้มนะครับ
ครับคุ้ม
จาก
ครับ
เจ็ดบาทเป็นเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลเป็นสิบห้ากิโลเนี่ยฮะ
สี่บาท เจ็ดสิบห้ากิโลรวม
ต่อลิตรนะครับ
ครับผมก็คุ้ม
คุ้มครับ
ครับ
ครึ่งต่อครึ่งฮะ
ก็ฝากลูกค้า
ผมก็อยากเชิญชวนลูกค้ามา
ครับ
ทดลองดูฮะ
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมนี่เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับจากลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งซึ่งได้ทดสอบเองนะครับเองก็ขับนะครับแล้วก็ได้มีการดูอันนี้รู้สึกว่าจะหลายวันด้วยนะคันนี้ สิบวันนะฮะอ่าไม่คันนี้หลายอย่างนะครับเพราะว่าเอ่อที่ที่ใช้ติดตั้งนานเพราะว่ามันมีปัญหาอย่างอื่นด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อมีการจูนแล้วยังไม่ลงนะฮะก็คือก็เลยต้องต้องใช้เวลานานเพราะปกติใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยก็หนึ่งคันเนี่ยสามวันแต่คันนี้พิเศษหน่อยนะฮะทดสอบกันเยอะเลยค่าน้ำมันก็หลายอยู่ทดสอบกว่าจะได้นะครับก็สุดท้ายก็จบที่สองบาทห้าสิบลดไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม นะครับก็ฝากเอาไว้นะฮะลูกค้าที่ดู YouTube คลิปนี้อยู่แล้วก็สนใจยังไงนะครับฝากดูหรือว่า ติดต่อสอบถามทางคลิปทางทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะขึ้นให้หน้าจอนะครับแล้วก็สนใจก็มาติดตั้งแก๊สทางใหญ่ยนต์จูนนิ่งเพื่อความประหยัด นะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเทปนี้ผมกับลูกค้าลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ